สวัสดีครับทุกคนผมนูนนะครับ วันนี้ผมก็มีข้อมูลดีๆมาให้กับทุกคนอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะพูดถึงวีซ่า Work and Holiday ครั้งที่ สอง ครั้งที่ สาม นะครับ ว่าเราจะต้องทำงานอะไรบ้างนะครับ หรือว่า area ไหนบ้าง เป็นเวลาเท่าไหร่นะครับ เพื่อที่จะ meet requirement สำหรับการยื่นวีซ่า Working and Holiday ครั้งที่ สอง และครั้งที่ สาม นะครับ นอกจากนั้นนะครับ ผมยังค้นพบข้อมูลที่น่าสนใจสำหรับคนไทยอีกนะครับ เพราะว่ามีการอัปเดตเกี่ยวกับ industry ใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับ ซึ่งจะเป็นประโยชน์กับคนไทยมากๆเลยนะครับ คอยติดตามดูคลิปนี้ให้จบนะครับทุกคน ก่อนที่ผมจะไปพูดเกี่ยวกับ Visa Work and Holiday ครั้งที่ สอง ครั้งที่ สาม นะครับ ผมก็อยากจะมาสรุปสั้นๆ ให้กับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้นะครับว่า Work and Holiday Visa เนี่ยเขามีไว้ทำอะไรนะครับ และทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็ Work and Holiday Visa นะครับ ก็เป็นวีซ่าที่อนุญาตให้เรามาใช้ชีวิตในประเทศออสเตรเลียนะครับ เป็นระยะเวลา หนึ่ง ปีนะครับ โดยที่เราจะทำอะไรก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทำงานเก็บเงินท่องเที่ยว หรือเราจะมาเรียนก็ได้นะครับสำหรับการมาเรียนนะครับ ในวีซ่าตัวนี้จะอนุญาตให้เราเรียนได้แค่ไม่เกิน สี่ เดือนนะครับทุกคน ก็ผมก็ได้รู้จักเพื่อนคนหนึ่งนะครับ ที่มา Work and Holiday Visa ด้วยกันเนี่ย เขาก็ได้ลงเรียนนะครับ ก็คือเขารู้ว่าเขาต้องการอะไรนะครับ และเขาก็ไม่อยากเสียเวลานะครับ เขาก็ในระหว่างที่เขาอยู่เนี่ยแล้ววีซ่ายังไม่หมดนะครับ เขาก็ลงเรียนต่อไปเลยนะครับ ก็แล้วก็มีเพื่อนอีกคนหนึ่งด้วยนะครับ ที่มา Work and Holiday Visa และตอนวีซ่าใกล้จะหมดนะครับ ก็นายจ้างทำเรื่องสปอนเซอร์ให้เขาอยู่ต่อนะครับ ก็นั่นก็เป็นทั้งหมดนะครับ เกี่ยวกับวีซ่า Work and Holiday นะครับ ว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ น้องๆคงอยากรู้ใช่ไหมครับ ว่าการที่เราจะยื่น Working and Holiday Visa เนี่ยจะต้องมีอะไรบ้างนะครับ ในการที่เราจะสามารถยื่นวีซ่าตัวนี้ได้นะครับ ก็จะมีอยู่ สี่ อย่างหลักๆนะครับ อย่างแรกเนี่ยก็คือจะต้องมีอายุอยู่ในช่วง สิบแปด ปี แต่ไม่เกิน สามสิบเอ็ด ปีนะครับ อย่างที่สองนะครับ ก็คือจะต้องจบปริญญาตรีนะครับ ในสาขาอะไรก็ได้นะครับ อย่างที่สามนะครับ ก็คือจะต้องมีเงินโชว์เป็นเงิน ห้าพัน เหรียญออสเตรเลียนะครับ อย่างที่สี่เนี่ยก็จะต้องมีผลภาษาอังกฤษนะครับ ก็คือ ไอ เอลท์ สี่จุดห้า ทุก band นะครับ ทุก skill นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการพูด การฟังอ่านเขียนนะครับ ก็จะต้องได้มากกว่า สี่จุดห้า ทุกอย่างนะครับ ก็นั่นก็คือทั้งหมดนะครับสำหรับสิ่งที่เราจะต้องมีในการที่เราจะยื่นวีซ่าตัวนี้นะครับ ก็สำหรับการที่เราจะยื่นวีซ่า Work and Holiday ครั้งที่ สอง ครั้งที่ สาม ได้นะครับ เราก็จะต้องทำงานใน industry แล้วก็ใน area ที่รัฐบาลต้องการนะครับ ที่เขากำหนดมานะครับ ก็ ใน area เนี่ยก็คือจะอยู่ใน regional ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยมันไม่ regional ธรรมดานะครับ มันจะมี area ที่เรียกว่า remote and very remote นะครับ นั่นหมายความว่า ถ้าแปลง่ายๆก็คือไกลกับโคตรไกลนะครับ ก็วันนี้เราจะมาโฟกัสกันที่ industry ที่เขาอัปเดตขึ้นมานะครับ ซึ่งผมมาค้นพบว่ามันน่าสนใจมากๆเลยนะครับ สำหรับการที่เราจะ meet requirement ในการยื่น Work and Holiday Visa ครั้งที่ สอง และครั้งที่ สาม นะครับ เราก็จะต้องทำงานใน area และ Industry ที่เขาต้องการนะครับสำหรับครั้งที่สองเนี่ยเราก็จะต้องอทำอย่างน้อย minimum สาม เดือนนะครับ และในครั้งที่สามเนี่ยเราก็จะต้องทำ minimum หก เดือนนะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่ามันมี Industry อะไรบ้างนะครับ ก็จะมี หนึ่ง นะครับก็คือ Tourism and Hospitality นะครับสองเนี่ยก็คือ Fishing and Pearling นะครับสามเนี่ยก็คือ Plant and Animal Cultivation นะครับสี่เนี่ยก็ Tree Farming and Felling นะครับห้าเนี่ยก็คือ Construction นะครับหกเนี่ยก็คือ Bushfire Recovery Work นะครับ แล้วก็เจ็ดเนี่ยก็คือ Critical โควิด สิบเก้า Work นะครับ in Healthcare Section นะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาพูดแค่สาม Industry นะครับ เพราะว่าผมคิดว่าคนไทยส่วนใหญ่ก็อยู่ใน Industry นี้นะครับ แต่ Industry อื่นๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆสงสัยว่าเออตัวเองเข้าข่ายหรือเปล่านะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ เพื่อให้เพื่อนๆเข้าไปค้นหาด้วยตัวเองนะครับ แต่วันนี้ผมจะเน้นที่สาม Industry นี้นะครับ ก็คือ Tourism and Hospitality นะครับสอง Construction นะครับ แล้วก็สามเนี่ยก็คือ Plant and Animal Cultivation นะครับ หรืองานฟาร์มนั่นเองนะครับทุกคน โอเค เรามาเริ่มกันที่ industry แรกนะครับ ที่ผมจะพูดถึง industry แรกนะครับ ก็คือ Tourism and Hospitality นะครับ ซึ่งน่าสนใจตรงนี้นะครับ เพราะว่าคนไทยส่วนใหญ่ที่มาทำงานในออสเตรเลียนะครับ อยู่ใน industry นี้กันส่วนมากเลยนะครับ ก็ผมจะมายกตัวอย่างงานให้เพื่อนๆฟังว่ามันมีงานอะไรบ้างนะครับ ที่อยู่ใน industry นี้นะครับ ก็ เชฟนะครับ แล้วก็ bar attendant นะครับ พวกพวกบาร์เทนเดอร์อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็บาริสต้า แล้วก็สาว gambling นะครับพวกสาวที่บริการคนมาเล่นการพนันอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ waiter นะครับ หรือว่า restaurant manager นะครับ หรือแม้แต่ kitchen steward นะครับ งงใช่ไหมครับว่า kitchen steward เนี่ยคือใคร ก็คือ kitchen hand นั่นเองนะครับทุกคน แต่เรียกให้มันเท่ขึ้นเท่านั้นเองนะครับ ก็นั่นแหละครับ พวกพวกเราจะคุ้นเคยงานพวกนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะมันเป็นงานที่เรามามาที่นี่แล้วคนไทยส่วนมากทำอยู่แล้วนะครับ แต่มันจะมีข้อแม้อยู่ตรงที่ว่าเราจะต้องไปทำงานอยู่ใน Northern นะครับของออสเตรเลียนะครับ ซึ่งเราจะรู้ได้ไงใช่ไหมครับ ก็ใน industry นี้นะครับเขาก็จะระบุ postcode มาให้เรานะครับ ในการที่เราจะเลือกเนี่ยเราก็จะเอา postcode นะครับไปใส่ใน Google Map นะครับ แล้วมันก็จะพาไปเมืองนั้นนะครับ เราก็จะเห็นว่าเออมันใช่ที่ที่เราอยากจะไปนะครับ หรือเปล่า เราก็ทำการหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ เกี่ยวกับเมืองนั้นว่าเออมันน่าไปมันน่าสนใจชีวิตเราจะเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะครับ นอกจาก Northern นะครับ เราก็ยังจะมีอ่าอ่าโซนที่เรียกว่า Remote และ Very Remote นะครับ ซึ่งแปลเป็นไทยก็คือไกลกับโคตรไกลนั่นเองนะครับทุกคน ก็คือนั่นแหละครับ ผมค้นพบเมืองที่น่าสนใจอยู่ สอง เมืองนะครับในโซนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดเกี่ยวกับมันในตอนหลังนะครับทุกคน นี่ก็คือ industry แรกนะครับ ซึ่งน่าสนใจใช่ไหมครับ เพราะว่าทุกคนเนี่ยคนไทยส่วนมากเนี่ยอยู่ใน industry นี้อยู่แล้วนะครับ แต่เราแค่ต้องไปในโซนที่มันไกลเท่านั้นเองนะครับสำหรับ Hospitality Industry นะครับ รัฐบาลเนี่ยก็เพิ่งปล่อยออกมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เดือน June สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งผ่านมาไม่นานนี้เองนะครับ ซึ่งเราก็จะไม่สามารถยื่นตัว industry นี้ได้ในตอนนี้นะครับ รัฐบาลบอกว่าจะสามารถยื่นได้ก็คือเดือน มีนาของปี สองพันยี่สิบสอง นะครับทุกคน เพราะเพราะเนื่องจากมันเพิ่งปล่อยออกมานะครับ ก็ทำให้คนเนี่ยก็ยังไม่สามารถ ก็ยังจะไม่มีคนที่สามารถไปยื่นตัวนี้ได้อยู่แล้วนะครับทุกคน แต่สำหรับใครที่ยังอยู่ยังถือวีซ่าครั้งที่หนึ่งอยู่นะครับ ก็ให้รู้ไว้นะครับว่าเรามีสิทธิ์ที่จะยื่นหลังจากเดือนมีนาปีหน้านี้เองนะครับทุกคน ต่อไป industry ที่สองนะครับ ก็คือ industry ที่คนไทยคุ้นเคยเหมือนกันนะครับ ก็คือ Plant and Animal Cultivation นะครับ หรือก็คืองานฟาร์มนั่นเองนะครับ งานฟาร์มเนี่ยก็คืองาน เช่นเก็บผลไม้นะครับ ตัดกิ่งนะครับ หรือว่างานในฟาร์มอะไรที่เกี่ยวกับ พันธุ์พืชผลไม้อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็เป็นงานพวกเลี้ยงสัตว์ด้วยเหมือนกันนะครับ ก็ที่ผมยกตัว industry นี้มาพูดนะครับ ก็เพราะว่าคนไทยเราก็ทำกันอยู่เยอะอยู่แล้วนะครับ ก็อันนี้ก็คือ industry แรก ๆ ที่เขาปล่อยออกมานะครับ industry นี้นะครับ เราก็จะต้องทำงานอยู่ในโซน regional area นั่นเองนะครับ ซึ่งใน regional area เนี่ยก็มีกว้างมีเยอะมากนะครับ เราก็สามารถเลือกไปทำในเมืองที่เราชอบได้นะครับ การที่เราจะเลือกก็เหมือนกับที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือเราเอา postcode ที่เขาระบุมานะครับ ไป search ใน Google Map นะครับ มันก็จะพาไปเมืองเมืองนั้นนะครับ แล้วเราก็ไปทำการ search ข้อมูลเกี่ยวกับเมืองเอานะครับ เราก็จะได้ เอ่อมีไอเดียนะครับว่าเราจะเจออะไรบ้างนะครับทุกคน สำหรับน้องๆที่กำลังจะเตรียมตัวมาวานะครับ แล้วก็สำหรับที่อยู่ในออสเตรเลียอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดสนใจไปทำงานฟาร์มนะครับ พี่ก็มีงานฟาร์มแนะนำนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราไม่รู้จะไปหาที่ไหนนะ ก็ฟาร์มที่พี่จะแนะนำเนี่ยก็อยู่ในรัฐ New South Wales นะครับ ก็มาทำกับที่นี่ได้นะครับ เพราะว่าพี่เนี่ยรู้จักกับ contractor นะครับ แล้วก็ตัวเพื่อนพี่เนี่ยเป็นคนคุมงานอยู่ในนั้นด้วยนะครับ ก็ที่นี่ก็จะสามารถเซ็นเอกสารเกี่ยวกับ Work Holiday ให้น้องไปยื่นวีซ่าได้ด้วยนะครับ ก็ถ้าเกิดสนใจก็ติดต่อ Channel พี่มานะครับ แล้วเดี๋ยวพี่จะแนะนำ Contact ไปให้นะครับ Industry ต่อไปนะครับก็คือ Industry Construction นะครับ Industry Construction เนี่ยก็เป็น Industry ที่มีความต้องการคนงานค่อนข้างสูงเลยนะครับ อย่างยกตัวอย่างเช่นเมืองที่ผมอยู่นะครับ เมืองบาโรแลตเนี่ยก็มีการสร้างบ้านใหม่เยอะมากเลยนะครับ เขาเปิดบล็อกใหม่เยอะมากเลยนะครับ เปิดบล็อกนี่ก็คือหมายถึงว่าเอาพื้นที่โล่งที่เป็นทุ่งหญ้าอะไรพวกนี้นะครับ มาทำการสร้างเป็นหมู่บ้านนะครับนะเขาเรียกว่าบล็อกนะครับ ก็คือมีการเปิดบล็อกใหม่เยอะมากนะครับ ซึ่งเนี่ยถ้าเกิดมีคนไทยที่เป็นเกี่ยวกับงานช่างพวกงาน construction เกี่ยวกับเช่นคอนกรีตนะครับ งานไม้ งานสร้าง fence งานเกี่ยวกับผนัง งานงาน brick งานพวกอิฐอะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถทำทำได้หมดเลยนะครับ ซึ่งจะผมคิดว่าจะหางานง่ายด้วยนะครับ เพราะว่าคนเขาไม่พอครับ สำหรับ construction นะครับ ก็จะต้องอยู่ใน regional area เหมือนกันนะครับ ซึ่งก็หาง่ายนะครับ regional area ก็นั่นก็คืออ่า industry ทั้งหมดนะครับที่ผมจะพูดถึงนะครับอ๋อก็ยังมีอีก industry หนึ่งนะครับที่อยากจะพูดก็คือเกี่ยวกับอ่า critical โควิด สิบเก้า work นะครับ ก็ industry นี้นะครับ สมมุติถ้าน้องๆเนี่ยเป็น nurse หรือทำงานเกี่ยวกับสาย healthcare มานะครับ ก็สามารถอ่าเข้าไปทำตัวนี้ได้ด้วยนะครับ แต่สำหรับ industry นี้นะครับ น้องก็จะต้องอ่า provide เอกสารเพื่อ proof นะครับว่าน้องเนี่ยทำงานใน area นี้ได้จริงๆนะครับ ก็สมมุติว่าถ้าน้องเป็น nurse นะครับ น้องอาจจะทำงานพวกฉีดยาอะไรเป็นนะครับ ก็จะสามารถทำงานใน industry นี้ได้ด้วยนะครับ ก็ให้เตรียมเอกสารมา proof นะครับว่าเราทำงานในนี้จริงนะครับ ก็เนี่ยครับก็เป็น industry ที่อัปเดตนะครับ เพราะว่า มันเนื่องจากมีอะไรเกิดหลาย ๆ อย่างในออสเตรเลียตอนนี้นะครับ ทั้งโควิด และทั้งคนงานขาดในเกี่ยวกับการเกษตรนะครับ ตอนนี้รัฐบาลเนี่ยก็เอางานพวกนี้เข้ามาให้น้อง ๆ นะครับ ก็เนี่ยก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเลยนะครับทุกคนสำหรับการที่จะได้โอกาสยื่นวีซ่า Work and Holiday ครั้งที่ สอง และครั้งที่ สาม นะครับ ต่อมาผมก็อยากจะมาโชว์ทุกคนนะครับสำหรับ สอง เมืองที่ผมค้นพบในโซนที่เรียกว่า Very Remote นะครับ ผมเนี่ยอยากจะมา แชร์กับเพื่อนๆนะครับว่ามันน่าสนใจยังไงนะครับ ก็เมืองแรกนะครับ ก็อยู่ในรัฐนิวเซาท์เวลส์นะครับ ซึ่งชื่อว่า Norfolk Island นะครับ มันไม่ใช่เมืองธรรมดา มันเป็นเกาะนะครับ และเมืองที่สองเนี่ยก็เรียกว่า Lord Howe Island นะครับ ก็เมื่อก่อนนะครับสองเมืองนี้ก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับรัฐใดรัฐหนึ่งนะครับ เขาเป็นตัวของเขาเองนะครับ แต่ต่อมานะครับก็มีรัฐ New South Wales กับรัฐ Queensland เนี่ยที่แย่งชิงกันที่จะ provide service ให้กับสองเกาะนี้นะครับ ก็แต่ในสุดท้ายเนี่ยรัฐ New South Wales ก็ได้มาครอบครองนะครับสำหรับเมืองอ่า Norfolk Island นะครับ ก็มีประชากรอยู่ที่ประมาณ สองพัน คนเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็เป็นเมืองที่มีธรรมชาติสวยงามมากๆเลยนะครับ ผมไปดูภาพใน YouTube มานะครับ ถ้าใครสนใจเข้าไปดูได้นะครับ สวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีรถสัญจรน้อยมากเลยนะครับ แล้วก็มีวัวเนี่ยเดินในบนถนนนะครับเยอะกว่ารถนะครับ ก็ถือเป็นเมืองที่น่าสนใจน่าไปท่องเที่ยวมากๆเลยนะครับ แต่ก็อย่าลืมนะครับ เมืองนี้นะครับมีเครื่องบินเข้าไปทุกๆสอง week เท่านั้นเองนะครับ สมมุติว่าใครจะไปเที่ยวที่ Norfolk Island นะครับ ก็จะต้องอยู่ที่นั่นอย่างน้อยสอง week นะครับทุกคน สำหรับ Norfolk Island นะครับ บางครั้งนะครับ เขาก็ไม่ได้มีการ supply อาหารจาก ฝั่งซิดนีย์นะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยสภาพอากาศมันไม่ดีนะครับ เครื่องบินก็เข้าไปไม่ได้เนี่ย บางครั้งเนี่ยเขาก็ต้อง พึ่งพาการเกษตรท้องถิ่นของเขานะครับ ซึ่งในแต่ละฤดูเนี่ยเขาก็จะมีข้อจำกัดในสิ่งที่เขาจะสามารถบริโภคได้ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ เนี่ยผมก็อยากจะไปเที่ยวสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ เพราะว่าผมไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับเกาะนี้มาก่อนเลยนะครับ ไปดูเกาะที่สองกันนะครับ เกาะที่สองเนี่ยก็คือ Lord Howe Island นะครับ Lord Howe เนี่ยมีประชากรอยู่แค่ สี่ร้อย คนโดยประมาณนะครับ ก็ในแต่ละปีเนี่ยก็จะมีนักท่องเที่ยวเข้าไปเที่ยวเยอะกว่าจำนวนประชากรอีกนะครับ ก็เป็นเมืองที่มีธรรมชาติแล้วก็มีพันธุ์สัตว์ที่แตกต่างจากในฝั่งออสเตรเลียด้วยนะครับ บาง บาง บางสายพันธุ์นะครับ โดยเฉพาะนกนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเกาะ นอร์ฟอกนะครับ มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมากๆเลยนะครับ ซึ่งก็เป็นอีกที่หนึ่งนะครับที่น่าสนใจที่อยากจะไปท่องเที่ยวนะครับ ถ้าเกิดมีน้องๆคนไหนได้ไปทำงาน Hospitality ที่สองเมืองนี้นะครับ ก็อย่าลืมมาแชร์ประสบการณ์กันนะครับ มาเล่าให้ผมฟังนะครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็จบลงแค่นี้นะครับ แล้วคอยติดตามนะครับว่าวิดีโอหน้าผมจะมีอะไรมาให้ข้อมูลกับเพื่อนๆนะครับ ก็แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับ บ๊ายบาย